สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ วกตุมนะครับ ต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับ จะอยู่ที่วกตุมนะ คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้บอลจะไปที่ท่าเรือวกตุมครับขับเอกนิดเดียวเองนั่นนะข้างหน้าบอลครับ ตรงนั้นแหละท่าเรือวกตุมครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะไปตามหาพี่เจี๊ยบนะครับ ไปดูครับว่าพี่เจี๊ยบได้ได้บ้าง ไปครับ นี่ครับบอลเดินทางเข้ามาถึงท่าเรือแล้วครับบอลคิดว่าพี่เจี๊ยบน่าจะอยู่ที่เดิมเปล่าครับ น่าจะอยู่ข้างหน้านะ ไปครับ ข้าไปดูกัน โอ้โหบอลคิดว่าพี่เจี๊ยบน่าจะอยู่ในเรือเปล่าครับ ไปลงไปดู มีอะไรบ้างไปดูไปดู วันนี้ไม่ได้ทำมึกอะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบอยู่ตรงนู้นครับ พี่เจี๊ยบ อยู่ได้อะ ขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ขึ้นไปดูครับ โอ้โห ลงทางได้ทางนี้เหรอ หลังคาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นเรือก่อนครับ โอเคครับบนขึ้นมาทางหลังคาเรือเลยนี่ <laughs> ไปครับ เดินลง ขึ้นมาได้เรือนะ โอ้พี่เจี๊ยบเพิ่งเอาขึ้นนะเหรอ
ปลาปีนอกนะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้เพิ่งเอาขึ้น
อย่างมันตั้งนานแล้วตัวไปบ้านตั้งนานแล้วเนาะยังเก็บตัว
โอ้เดี๋ยว ข้ามไปได้เลยเนี่ย
ยังเก็บตัวเลยมั้งน้ำดำ ทำมึกกันมาเนี่ย
เนี่ยเอาขึ้นมาซัดเทเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวไม่รู้ยังกี่ตัวเลย
พี่เจี๊ยบเจ้าเก่า <laughs> เก่งจริง
ไม่รู้ยังนั่นนั่นนั่นตัวเรียนมา
อู้ขึ้นมาแล้วนั่นนะ
น้ำมันดำมันมันทำมึกมาเนี่ย
นี่เลือกกิโลได้เนี่ยนี่
สี่ห้าโลเลยใส่มานั้น
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
แต่ว่าเออน้ำมันดำเร็วทำมึกเมื่อกี้
นี่พี่เจี๊ยบเอาขึ้นแล้วเหรอเดี๋ยว
มันไตต้องเอาขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ข้างในน้ำมันค่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาขึ้นไม้เลยกันครับเรานำขึ้นมาแล้วเนี่ย
นั่นนั่น นั่นนั่น
ตายหมดเลย
อ๋อเนี่ยเนี่ยนะพี่ พี่เขาเอาขึ้นมาครับ
ตายหมดเนี่ย
อู้นั่นไง โอ้โหยังเป็นๆเลย
ขึ้นแล้ว
ดูที่ครับโอ้โห นี่
ตายเลย ปลาก็ตายไป
โอ้นั่นนะข้างหลังก็มีใต้นะ
ตัวใต้ตัวใต้
ยังเป็น ยังเป็นเป็นเลย
ตัวใต้
นั่นที่พี่เจี๊ยบแพ็กกันถุงกี่บาทนะกันนะ
ถุงละร้อย
ถุงร้อยโอ้โหถูกมาก
ช่วงนี้ปลาหมึกถูกราคา
โอ้ถูกมากอะ นี่ครับมาดูมาดูมาดูยังเป็นเลยตัวนี้
คือ ใต้ตัวตัวตัวมันจะไส้
เป็นซี่ นั่นนั่นเป็นนั่นมันเป็นซี่
นี่ยังเป็นอยู่
เป็นซี่มันจะเป็น
นี่ยังเปลี่ยนซี่อยู่นะครับ
ใต้
โอ้โหไซส์นี่น่ากินนะนี่
ใต้ ใต้เป็นสีขาว ไอ้ยะ มันนก
ได้กิโลวันนี้
สามสิบเลย
สามสิบโล
บนข้าวมาที่อย่างช่วย อย่างนี้หมดเลย
นี่ก็ยังสวยอยู่เลย
มันตายแล้ว
พอนั้นเลยไม่ได้เจ็บนึกว่าไม่มาแล้วนะปลาหมึก
นั่นอย่าง
นี่นี่ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่
นั่นอย่างนั้น
ปลาหมึกลงน้ำขี้ลงเลยน้ำขี้มันนั่น
อืม
น้องข้ามมาถูกวันข้างมาที่ที่ที่ห้าสิบเข้ามาถูกวัน
อืม
ตักตกตกใส่ห้องเดียวเลย
ตกเตะองเยอะ
ทำไมลายตกอินทรีมั่งตก
ตกปะ
ปลา
ตกปลาบ้างอินทรีบ้าง มึกบ้างนะสลับกัน
ตกมึกสันตกมึกสันเยื่อเลยเห็นไหมนี่ว่า จะได้น้อย
โอ้
คุณตายแต่เดียวนี่ ยังเลือดดิ
สวยมากเลยอะตัวมัน ดู
ปลาหมึกไปบ้านนะในกองฟิต
เห็นไหม
ซึ่งตัวเล็กปะนั้นนะพี่เจี๊ยบค่ายเพื่อคนละราคากันเนาะ
คนละนั่นไงนั่นเอาไว้ตักตักลม
อืม โอ้อันนี้เอาไว้ตาก
ทีเร็วทีน้อยเห็นไหม
นี่แกไว้ตาก
เอาขี้อ๋อแล้วก็ตักไว้นั่น
ที่ข้างไว้
ของพี่เน้นเอาขี้อ๋อ
ยังเลิกกัน
โอ้โห
ยังเลิกกัน
ตัวอย่างไส้เลยอะดูดูดู
น้องนั่นใส่ถุงไว้บ้านใส่ฟิตช่องฟิตไหมคะ มันไม่ค่อยเย็นช่องฟิตนั่น เอาไปไหมคะได้ไหมคะได้วิ่งค่ะ
ช่วง ช่วงนี้ได้ทุกวันไหมพี่เจี๊ยบ
ไม่ทุกวันบางวันก็ได้สองโลสามโล
อ่ะ
บางวันก็ไม่รุดคำมัน
ถึงวันนี้ได้เยอะสามสิบโล
แต่วันนี้ก็พอพอได้อยู่วันนี้
อืมครับ แกตักเลย เต็มหมดแล้วแกตักขึ้นมา
ยังเลิกมาไปเลยดูติดกง
ตึงนี่น้องเอาไปไหนก่อนนะ
น้องให้น้องเอาไปฟิตเดี๋ยวยายเอาไปค่าย
อ๋อ
ก็ได้ปันนี้ตักอ๋อ
เดี๋ยวคุณมาเขียน
ยังได้เปอร์นะ <laughs> ได้เรื่อยๆ
มันไม่ได้เห็นติดกง เอามาโอ้ยมันเหลวมันล้างอะไร นั่นน่ะเป็นอย่างเพลแล้วมาได้ออกมาเนี่ย
โอ้เป็นเพเนี่ยดูดูตัวก็รู้ว่าบอกมันยังไส้อยู่เลย
มันเพิ่งใต้นี่ ตาเนี่ย
เพิ่งตายเมื่อกี้นี่เอง
บอก
นี่ โอ้ตัวนี้ยังนวดนั่นอยู่นะ ดูจากซี่นะครับ
จะเปลี่ยนชื่อจากเสื้อสีแดง
มาครับ พี่เจี๊ยบงัดขี้ให้ดูแล้วนี่ อย่างเร็ว
เอาเดี๋ยวเอาตักแทนลงมา วันนี้มึกสดมากซึ่งมันใครจะ ช้านิดนึง
อืม
อะไรวะ
เร็วจริงเลย
ไปอยู่สองไหนกัน อยู่สองที่บาท อยู่ล็อกล็อกไหนไปอยู่อะไรกัน
ตึงนี้พี่เจี๊ยบผ้าเอาไปผ้าเหรอนี่
เดี๋ยวป้า
วันนี้พี่เจี๊ยบเอาผ้านะครับเอาขี้ออก
ไอ้พวกเอเอเบอร์ ไอ้พวกแรก
ตึงตัวเล็กๆถังกลมเลยเจ๊ถังตัว
ทั้งตัวตากทั้งตัว
ตากถังตัว
ไอ้พวกเออ
เอาขี้ออกค่ะ
ไม่ได้ยินหรออยู่ใต้ปะวะ
โลที่พี่เจี๊ยบงัดอยู่นี่ถ้าผ้าไปแล้วมันโลกี่บาทอะ
มันแล้วแต่เบอร์นะคะเบอร์เบอร์สามแปดร้อย
นี่เบอร์เดียวกันไหมหรือว่าถังตะกร้านี่
ไม่ มันรวมหลายเบอร์ค่ะ
รวมหลายเบอร์ใช่ไหมอ๋อต้องเอาไปแยกอีกทีนะ
อันนี้เบอร์เซ่ เบอร์เซ่เก้าร้อย
เบอร์ซี่เก้าร้อยคือตัวนี้ใช่ไหม อันนี้คือเบอร์ซี่นะครับพี่เจี๊ยบบอก
อันนี้เบอร์
ถ้าทำปลาหมึกแห้งแล้วก็โลเก้าร้อย แน่แน่ อันนี้เล็กลงมาอีกใช่ไหม
พวกดีไหม
อันนั้นนะ นี่อันนี้
พวกแรก
แปดร้อยเบอร์เบอร์สอง
พวกดี
อันนี้โลแปดร้อยครับถ้าผ้าผ้าตากแห้งแล้วนะ
ไม่ได้ยินล็อก มานั่งไม่ได้ยินเลยดิ
ลงมา ตึ้งอันนี้เบอร์สามเหรอ
อันเบอร์เซ่นี่นะ
ที่มือไม่ได้ยินล็อก
เบอร์ซี่เท้ากันนะครับ สองไซส์
นี่เบอร์สาม
อันนี้เบอร์สาม
แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
เออล็อกปิดล็อกเลย
แปดร้อยห้าสิบครับนี่
โอ้ เบอร์เบอร์เย่ยันเบอร์พันโอเคขนมบอลนะเย่เย่สุดเลยอ่ะ
นี่เหรอ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เบอร์พันโลพัน
นี่เหรอ
ใช่
โอ้ตัวนี้ครับอ่ะมาดู เพิ่งตายเลยตัวนี้
ประมาณเบอร์หกนั้น
โอ้ยังดิ้นอยู่เลยอัน ดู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  อันนี้ประมาณเบอร์หกเหรอ
เบอร์หก
เบอร์หก กิโลละพันนะครับถ้าผ้าตากแห้งนี่ ดูจากไซส์นะครับคนละไซส์เลยนี่
มึกเอ็มโลเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาขี้ออก
สดจริง งัดยางไว้
เออนอกกับพี่ลองก็นอกเออ
ทาดนี้แป๊บเดียวเองนะเก่งงัดดูครับได้เยอะเลยแป๊บเดียว
เออนอกเออ สองที เฮ้ยได้ตรงนั้นหน่อยจองทีตรงนั้น อ๋อนู่นเดี๋ยวเอาเลยวิ่งเข้าบ้านมั่งเลยป่านนี้เร็ว นั่นแหละ เห็นเข้าเราวิ่งวิ่งไปเลยจ่ายไปเลยแบ๊ เดี๋ยวพี่ก็ทำงานเลยวันนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวอุดหนุนพี่เจี๊ยบไปกินนะ
สีเขียวดันเรื่องของเราเลยสี่แปดดูสี่แปดดูดูเรื่องสี่แปดอ่ะ
ทำเคี้ยให้
หลังๆนี่ลูกเฮ้ย หลังนี่พอได้ไหมอ่ะ พอสิรู้ไหมอ่ะเป็นดูหลังๆ
ตัวมันเอ๋มันซดมันจะทำยาอยู่
สดมากโอ้ถ้าสดมันจะดึงออกยากครับ
มันลื่นมันติดมือติด
เออสี่แปดนะผมเลยสีเขียว
ลื่นกันแล้วมึกสด
โอ้แต่ว่าระวังแต่ถ่ายเรือที่ชาร์จมา ถึงท่าเรือไอ้ ไอ้นั่นพอดีท่าท่าเรือไอ้ หมดดำพอดี
งัดเข้าไปลึกไหมพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเรานอกเรา
ไม่ลึก
อืม โอเค
นิดเดียวนะ
อ่ะ มาดูครับอืมง่ายจริงๆ
แล้วฝั่งนั้นน้ำลงมามีมั้ย
โอเคนะครับซื้อพี่เจี๊ยบไปกิน หนึ่งโลครับกินไปหมดดิ โอเคนะครับกลับแล้วขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สดจริงๆไปครับขึ้นทางเดิมเลยหลังคาเรา นี่ครับโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากเลย เช้าๆครับ โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้แหละบอลต้องกระโดดข้ามนี้ไปก่อนนะ นี่ครับต้องกระโดดข้ามไปตัวเดียว พบกันไม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ